เลยนะครับ ตัว
อ๋อ ไฟไหมฮะ
นี้ก็คือไฟ Pass Pass คือไฟข้อทางหรือ stop ไฟเวลา
อืม อ๋อ
ไว้ใช้ตามยูเทิร์นใช้ยามค่ำคืนจะปลอดภัยที่สุด
ผมใช้บ่อยผมใช้บ่อยโอ้ย
อ๋อใช่ใช่
แต่ไฟสูงอ๋อเออตัวนี้
ถ้าโดยหลักครับตามนิสัยคนไทยเลยโซนเอเชียเลยเนี่ยประเทศไทยเลยแหละ
อ่า
stop ไฟแล้วไม่ค่อยมอง
เออเหมือนกันผมมีล่าสุดเลยหล่นมา
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น นะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้ง ตามยูเทิร์นตามอะไรเราไม่แนะนำให้ stop ไฟ stop ไฟไว้ใช้ยามค่ำคืนดีที่สุดพอจะเห็น
อ๋อชัดเจน
แนะนำให้ใช้สัญญาณเสียง
โอ้พี่
200 เดซิเบล
โอ้โห
ดังกว่ามาตรฐาน
อือเลย
สัญญาณเสียงได้ยินชัดที่สุดนะ
<laughs> อ่าครับ
ครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ทุกครั้งนะครับ อันดับแรกต้องดูก่อนเลยว่า ไฟเกียร์ว่างอยู่
อืม
นะครับตัวนี้พิเศษครับกรณีถ้าเกียร์เราไม่ว่างนะครับ สมมติเราเข้าเกียร์
มันกระตุกว่ะ
เปิดขึ้นมาปุ๊บไฟเกียร์ไม่ติดเกียร์ไม่ว่างนะครับหรือเราไม่รู้ว่าไฟเกียร์ขาดหรือเปล่านะฮะตัวนี้จะเป็น
อืม
safety สองชั้นอันดับแรกครับ หลักๆเลยถ้าคาเกียร์เป็น safety เกียร์ถ้ารถคาเกียร์ทุกครั้งจะสตาร์ทไม่ติดโซนิกติดนะ
อ่า
ติดไหม อ๋อโซนิกต้องกำคลัตช์เหมือนกัน
ต้องกำคาใช่ใช่
นะครับเหมือนกัน
ไม่งั้นไม่ติด
ก็เป็น safety เกียร์แต่ตัวนั้นจะแค่อันเดียวนะครับ
อ่า
ไม่ติดต้องกำคลัตช์ถึงจะสตาร์ทติดใช่ไหมฮะ
อืม
ตัวที่สองนะครับเป็น safety ขาตั้งเคยเจอไหมขี่ตามไปแล้วคันหน้าลืมเอาขาตั้งข้างขึ้น
อ่าเคยฮะ
บ่อยนะครับตัวนี้ครับต้องให้ลองเองเลยถึงจะรู้
อ๋อถ้าไม่เอาขาตั้งขึ้นสตาร์ทไม่ติด
ถ้าไม่เอาขาตั้งข้างขึ้นสตาร์ทติดครับ
อ้าว
ติดนะ
อ๋อแต่ว่าถ้า
ใช่ไหมแต่กรณีที่บอกก็คือลืมเอาขาตั้งข้างขึ้นนะครับปึ๊บสตาร์ทเครื่องเรารีบขึ้นรถกำคลัตช์เข้าเกียร์เลย
อ่า อ๋อ
ระบบตัดการทำงานทั้งหมด นะครับถ้าคุณไม่เอาขาตั้งข้างขึ้นคุณก็สตาร์ทไม่ติด
อืม
นะครับกรณีนี้สตาร์ทได้สองวิธี ถ้าเราขี้เกียจปลดเกียร์เราเข้าเกียร์ไปปุ๊บอ้าวรถไม่ติดเอาขาตั้งข้างโลขึ้นถ้าเราขี้เกียจปลดเกียร์นะฮะเอาขาตั้งข้างขึ้นกำคลัตช์ไว้แล้วก็สตาร์ท
อ๋อ อืม ครับ
แต่ส่วนมากที่ผมแนะนำมาลูกค้าก็คือหลักๆครับให้ปลดเกียร์ว่างตลอดปลอดภัยที่สุด
ใช่
นะครับ
แต่ว่าอันนี้ก็จะช่วยเราระดับหนึ่งใช่ไหมเวลาลืม
ระดับหนึ่งใช่อันนี้ก็คือกรณีถ้าเราลืมหรือว่าใครมาเหยียบเกียร์เราเล่น
อืม